Hello you know Hello you ไหนเงินกูไปไหนไม่รู้นะครับ เงินหายไปหมดเลย เพราะไม่มีความรู้แล้วก็ไปเล่นบาคาร่านะครับ โอเค ตอนนี้ขอน้ำเงินก่อนนะครับ ผมจะใช้เทคนิคแทงบาคาร่านะครับผม สวนสีที่น้อยนะครับ นั่นก็คือตัวเขาไพ่บาคาร่าไม้ขีดนะครับ โอเค วันนี้ผมจะเลือกนะครับใช้เทคนิคการดูเขาไพ่บาคาร่าทั้ง 3 เขาไพ่บาคาร่าเป็นหลักนะครับ แล้วก็ดูเขาไพ่บาคาร่าหลักเป็นรองนะครับ ตาแรกหรือว่าเปิดแรกผมเปิดไปที่ฝั่งน้ำเงินนะครับ หมดเลยนะครับผมวันนี้ก็มาได้งบ 420 นะครับ จะเป็นยังไงนะฮะ8 แต้มสวยๆฮะ กินนิ่มนะครับผมโอเคดูจากเขาโครงห้องนี้นะครับ จะเป็นการแทงบาคาร่าสวนสีที่น้อยอยู่ที่ 80% แล้วนะครับ เพราะว่าเปิดแรกเนี่ยสวนสีทั้งหมดอ่ะตานี้นะครับ ตาที่2นะครับ หรือเปิดที่ 2 ตานี้ดูจาก 3 เขาไพ่บาคาร่านะครับ เป็นแดงแดงแดงทั้งหมดนะครับ ผมจะเลือกไปที่ฝั่งน้ำเงินต่อนะครับ ผมจะแทงบาคาร่าสวนสีทั้งหมดจาก
Okay.
3 เขาไพ่บาคาร่าต่อนะครับ เพราะว่าเปิดแรกตาแรกเป็นเขาไพ่บาคาร่านะครับ มันจะควบคู่แล้วก็ match กันกับเขาไพ่บาคาร่าหลักนะครับผม เพราะฉะนั้นผมตัดสินใจเลือกน้ำเงินต่ออีกหนึ่งครั้งนะครับ สวนสีทั้งหมดจาก 3 เขาไพ่บาคาร่าเลยนะครับ โอเคนะฮะ สวัสดีสายบาคาร่ามือถือบาคาร่าออนไลน์คาสิโนออนไลน์นะครับ วันนี้พบกับผมเฮียแชมป์ล้มไพ่บาคาร่าอีกแล้วนะฮะ จะเต็มจัดไปจัดไวเล่นบาคาร่าอย่างมีสติสเต็ปแล้วก็มีความสุขนะฮะ
Nope.
โอเคนะฮะ โอ้โห8มาเฮ้ยนะครับ รอบนี้ออกไปตามสีที่มากทั้งหมดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เหลือ 600 โอเคนะครับ ถ้าดูจากเขาไพ่บาคาร่ากราฟหลักเนี่ยนะครับ เป็นในรูปแบบ1ต่อ1ติดต่อเรียงกันนะครับ ตานี้นะครับ ดูจาก3เขาไพ่บาคาร่านะครับ ผมเลือกไปที่ฝั่งน้ำเงินนะครับ ผมเลือกไปที่ฝั่งน้ำเงินเลยนะครับ โอเค ก็อาจจะออกมาในรูปแบบ1ต่อ1ก็ได้นะ แต่ผมจะสวนสีอีก1ครั้งนะครับ ผมจะไม่แทงบาคาร่าตามสีจาก3เขาไพ่บาคาร่านะครับ
Okay.
ผมวางหมดนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นะครับ ถ้ามันตามสีนะครับ รอบหน้าจะมีโอกาสออกสวนสีอยู่ที่ 80-90% แน่นอนนะครับ ของทั้ง3เขาไพ่บาคาร่าทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นทริคเล็กๆนะครับ ถ้าหมดก็หมดก็เลิกนะครับผม มาเล่นบาคาร่ามีได้มีเสียเป็นธรรมดานะฮะ 5 แต้มกินนิ่มนะฮะ สวยงามนะครับ อยู่ที่ 1,200 ละ โอเคนะครับ สติมา สเต็ปเกิดนะฮะ สเต็ปเกิดแล้วคุณสามารถที่จะเอาชนะบาคาร่าได้แน่นอนนะครับ ใครยังไม่มีพื้นฐานหรือว่าเทคนิคการเล่นบาคาร่านะครับ นะสามารถทักมาหาผมได้นะฮะตานี้ 1,200 นะ
Wow.
ใครที่ดูจากเขาไพ่บาคาร่าทั้ง3เขาไพ่บาคาร่าเป็นอยู่แล้วนะครับผมแทงบาคาร่าสวนสีทั้งหมดจาก3เขาไพ่บาคาร่านะครับเป็นเงินนะครับรอบนี้นะครับ
Nope.
แล้วก็ดูจาก3เขาไพ่นะครับด้านบนเนี่ยนะครับเขาไพ่บาคาร่าหลักเนี่ยออกมาในรูปแบบ1ต่อ1หรือว่าปิงปองนะครับรอบนี้ผมว่าน่าจะสิ้นสุดปิงปองแน่นอนอาจจะไม่ออกปิงปองยาวนะครับ
Okay.
มาชิวๆดูกันไปนะครับโฟกัสไปที่3เขาไพ่บาคาร่าเป็นหลักอย่างเดียวนะครับ9แต้มฮะ กินนิ่มนะครับผมโอเคนะครับรอบนี้สวนมาเน้นๆอ่ะตานี้นะครับคุณสังเกตนะฮะเดี๋ยวผมอาร์คไปที่เงินแล้วก็อาร์คไปที่แดงนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเป็นตัวทำนายผลแนวโน้มในอนาคตนะฮะ
No.
สูตรบาคาร่าไม่มีจริงนะครับอย่าหลงเชื่อสูตรบาคาร่าเด็ดขาดตานี้นะครับผมจะแทงบาคาร่าตามสีนะครับทั้งหมดจาก3เขาไพ่บาคาร่าเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนมาเป็นเงินเงินเงินทั้งหมดนะครับจากแดงแดงแดงมา2ตาย้อนหลังเมื่อกี้นะครับ
Wow.
มาดูเลย500น้ำจิ้มไปก่อนใครไม่มั่นใจนะครับหยุดดูเกมก่อน1ตานะครับอย่าเพิ่งไปรีบเล่นนะครับใครยังไม่เข้าใจวิธีการเล่นบาคาร่ายังไงให้ได้กำไรวิธีเล่นบาคาร่ายังไงให้ได้เงินวิธีเล่นบาคาร่ายังไงนะครับให้ชนะสามารถทักมาหาเฮียแชมป์ได้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ทางด้านล่างนะผมสอนเทคนิคให้ฟรีเลยสามารถทักกันเข้ามาได้นะครับ6แต้ม เอาต่อ8แต้มไม่เอาดิซาร่า โอ้โหไม่เป็นไรนะฮะเล่นบาคาร่าเนี่ยนะในการเล่นบาคาร่ามือถือบาคาร่าออนไลน์คาสิโนออนไลน์เนี่ยมีได้มีเสียเป็นธรรมดานะครับแต่เราจะทำยังไงให้เสียน้อยที่สุดนะครับผมโอเคตานี้ผมขอไปที่ฝั่งน้ำเงินหมดเลยนะครับผมเทหมดหน้าตักนะครับตานี้ดูจาก3เขาไพ่บาคาร่าทั้ง3เขาไพ่บาคาร่านะครับเป็นเงินเงินเงินแล้วบางคนดูเขาไพ่บาคาร่าหลักเป็นเนี่ยจะอยู่ทางด้านบน หลายๆคนอาจจะคิดว่าอาจจะออกมา <coughs> ในรูปแบบ2ต่อ2ก็ได้นะครับแต่ผม
No.
ว่าไม่ออก2ต่อ2แน่นอนนะครับผมคิดว่าไม่ออก2ต่อ2แน่นอนต้องออกมาในรูปแบบ2ตัด1นะครับเฮียแชมป์ว่าไปแบบนั้น นะครับ
Okay.
จัดไปชิวๆนะฮะตอนนี้ตื่นเต้นนะครับหมดก็หมดตูดให้ดูเลยนะฮะ ผ่านมากี่นาทีเนี่ย5นาทีนะครับเรา ยังไม่ไปไหนเลยยังไม่แตกหลัก 5,000 ขึ้นเลยนะครับไม่เป็นไรชิวๆสติมาสเต็ปเกิดสเต็ปเกิดแล้วคุณสามารถที่จะเอาชนะได้แน่นอน7แต้มสวยฮะ กินนิ่มนะครับผมตอนนี้บวกสวยๆมาอยู่ที่ 3,800 นะฮะ บวกไปอยู่ที่ 3,800 บาทนะฮะกินนิ่มนะครับผมโอเคนะครับตานี้นะครับดูจาก3เขาไพ่บาคาร่านะครับผมขอน้ำเงิน800นะฮะ คุณจะเห็นสีที่น้อยนั่นก็คือตัวเขาไพ่บาคาร่าโปร่งนะครับหรือตัวไข่ปลานั่นเองทางด้านบนนะครับเป็นเงิน แดงแดงนะครับผมจะแทงบาคาร่าส่วนสีที่น้อยไปเลยนะครับ ผมบอกแล้วนะครับว่าห้องบาคาร่า P03 เว็บ SA Gaming เนี่ยนะครับ นะฮะก็จะเป็นการแทงบาคาร่าในรูปแบบ สวน4ตาม1ก็เป็นได้นะอาจจะเป็นได้นะครับในรูปแบบนี้ถ้าใครดู pattern เป็นคุณอ่านเกมขาดนะครับคุณสามารถเอาชนะบาคาร่าได้ในเวลาน้อยนิดแล้วก็อย่างที่ผมบอกเราจะเน้นทุนน้อยต่อยหนักไม่เน้นทุนเยอะนะฮะเดี๋ยวคุณจะเสียมากเอาไม่ดีนะครับไม่แนะนำนะฮะโอ้โหออกชนนะครับตานี้ออกชน
Nope.
ทีเพิ่งออกไป4นะครับถ้าดูจากสกอร์ห้องเนี่ยเป็น B14 P13 T4 BP2 PP3 นะครับโอเคครับตานี้นะครับดูจาก3เขาไพ่บาคาร่านะครับผมจะแทงบาคาร่าสวนสีทั้งหมดนะครับนะนั่นก็คือเหมือนเดิมนะฮะสวนสีทั้งน้อยนะครับสวนสีน้อยตัวเขาไพ่บาคาร่าโป่งหรือตัวเขาไพ่บาคาร่าไข่ปลาทางด้านบนตารางด้านบนสุดนะฮะ โอเคนะฮะไปที่ 1,800 ครับจากตาเมื่อกี้นะครับที่เราชนะบาคาร่าไปนะครับมาดูกันเลยนะฮะ
No.
โอเคก็ใครยังไม่เข้าใจเทคนิคเพิ่มเติมนะครับสนใจอยากที่จะปรึกษาเทคนิควิธีการเล่นบาคาร่ายังไงให้ชนะวิธีการเล่นบาคาร่ายังไงให้ได้เงินนะครับก็สามารถทักมาหาเฮียแชมป์ล้มไพ่บาคาร่าได้นะครับ8แต้มมาฮะสวยงามนะฮะ กินนิ่มนะครับในส่วนของรอบนี้นะฮะกินนิ่มนะฮะมาอยู่ที่ 5,600 แล้วนะครับผม อ่ะ สักหมื่นก็พอแล้วนะครับจาก400วันนี้ผมจะไม่โลภนะฮะโอเคตานี้นะครับดูจาก3เขาไพ่บาคาร่านะครับถ้าคุณสังเกตจาก pattern เขาไพ่บาคาร่าหลักด้านบนเนี่ยออกมาในรูปแบบ2ตัด1ติดต่อกันแล้วตานี้ผมขอไปที่ฝั่งแดงนะครับ ผมขอไปที่ฝั่งแดงเพราะว่าผมจะเลือกแทงบาคาร่าเหมือนเดิมนะครับ นะส่วนสีที่น้อยจากเขาไพ่บาคาร่าตัวทึบนะครับตารางซ้ายล่างนะครับของเขาไพ่บาคาร่าทั้ง3เขาไพ่บาคาร่าที่เราโฟกัสเป็นหลักนั่นเองนะครับ
Okay.
ถ้าดูจากสกอร์ห้องเนี่ยเป็น B14 ต่อ P14 ถือว่าเท่ากันนะครับตานี้ผมว่ามีโอกาสออกไปที่ฝั่งแดงแน่นอนนะครับ 80% ครับมาครับ
Nope.
มาครับ
Nope.
3แต้มไม่เปิด7แต้มกินนิ่มนะครับผมสวยๆนะฮะ กินนิ่มนะครับมาอยู่ที่ 7,120 นะครับโอเคครับตานี้นะครับผมอัพไปที่แบงค์นะครับ
Okay.
ตานี้ดูจาก3เขาไพ่บาคาร่านะครับผมขอเลยนะครับผมขอเลยไปที่ฝั่งแดงนะครับนะฮะเป็นเงินแดงเงินผมจะแทงบาคาร่านะครับสวนสีที่น้อยนะครับจากตัวเขาไพ่บาคาร่าทึบอีกครั้งจากตาเมื่อกี้นะครับ โอเคไปเลยนะครับตามไปที่ฝั่งแดงแบงค์เลยนะครับ หลายๆท่านอาจจะคิดว่าเป็น2ตัด1สวยๆจาก pattern กราฟเขาไพ่บาคาร่าหลักด้านบนแล้วก็ออกมาเป็นน้ำเงินแต่จากเฮียแชมป์ดูนะครับ น่าจะออกมาเป็น pattern นะครับ2ตัด1แล้วก็2 2ต่อ2นะฮะในรูปแบบ2ต่อ2นะครับ8แต้มมาต่อนะฮะสวยงามกินนิ่มนะครับผมกินนิ่มมาอยู่ด้วยกันที่ 1084ละอ่ะโอเคตานี้ผมขอลงตาสุดท้ายตานี้ได้แล้วเลิกนะครับผมบอกกับตัวเองไว้ว่าตานี้ไอ้แชมป์คิงได้แล้วเลิกนะครับโอเคนะฮะ ไปต่อนะครับ พูดผิดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผม
Nope.
ตานี้นะครับดูจาก3เขาไพ่บาคาร่านะครับอักไปที่เงินแล้วก็อักไปที่แดงนะครับผมขอไปที่ฝั่งน้ำเงินนะครับเพราะว่าตานี้นะครับผมดูจากตัวเขาไพ่บาคาร่าทึบเหมือนเดิมเป็นเงินนะครับผมจะแทงบาคาร่าสวนสีที่น้อย นะครับ รอบนี้นะครับนะนั่นก็คือตัวเขาไพ่บาคาร่าทึบนะครับ ถ้าดูจาก pattern เขาไพ่บาคาร่าหลักออกมา 2-2 แล้วรอบนี้เงินมีโอกาสออกแน่นอนครับ7แต้มนั่นไงว่าละ7แต้มอุ้ยเหลือ1เอาละเสียวละเสียวละรอบสุดท้ายผมบอกว่าได้แล้วเลิกได้แล้วเสียวผมเลิกก็7แต้มสวย กินนิ่มนะครับผมโอเคนะฮะโอเคจาก400วันนี้นะครับเราชนะบาคาร่ามาได้กันอยู่ที่ 14,084 นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับเทคนิคการเล่นบาคาร่าก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับเฮียแชมป์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเฮียแชมป์ด้วยนะครับนะใครสนใจปรึกษาข้อเทคนิคสามารถทักมาได้ผมแปะลิงก์ไว้ ใต้ลิงก์วิดีโอนะครับนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ